บริษัทร่ำรวยมีสุข เป็นบริษัทระดับกลาง มีพนักงาน สามร้อย คน มี turnover พนักงานที่สูงมาก เดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทพยายามปรับปรุงสวัสดิการ อีกทั้งเพิ่มประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ โดยใช้เงินบริษัท แต่พนักงานก็ยังไม่อยู่บริษัท เพราะอะไร ผู้บริหารพยายามหาทางปรับปรุงนอกเหนือจากเดิม จนวันที่มาเจอ Money for You ที่ Money for You สนับสนุนให้บริษัทตั้งระบบสวัสดิการกู้ยืม และการออมเงินในนิมิตใหม่ ที่ผู้กู้ได้ดอกเบี้ยที่ต่ำแบบสวัสดิการ และพนักงานที่อยากออมเงินได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าธนาคาร ห้าถึงแปด เท่า ส่งเสริมให้พนักงานบริหารการเงิน ปลดหนี้เดิม โดยมีเงินต้นทุนที่ดอกเบี้ยถูกลง และสร้างวินัยในการจ่ายเงินรายเดือนเสมอ ตรงต่อเวลา เพิ่ม credit score ให้ตัวเอง วันหนึ่ง หากพนักงานผู้นั้นปลดหนี้สินแล้ว ถ้าอยากได้ออมเงินที่ดอกเบี้ยสูงแบบเพื่อนบ้าง ก็สามารถทำได้ทันที หลังจากบริษัทร่ำรวยมีสุข ได้ใช้ Money for You ที่เป็นระบบกลางแล้ว Turnover จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เหลือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน อีกทั้งยังไม่ต้องเสียเงินค่า Recruit และ Training อยู่เสมอ Money for You มีระบบที่ปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้ เอช อาร์ และ Finance เพื่อให้การตัดเงินเดือนเป็นเรื่องง่าย แถมยังได้เงินค่าธุรกรรมอีกด้วย โชคดีจริงๆที่ได้เจอ Money for You ระบบที่ออกแบบมาเพื่อบริษัทขนาดเล็ก ขนาดกลางและขนาดใหญ่ ที่แก้ปัญหาได้ตรงจุด สร้างภาระวินัยให้พนักงาน ให้เขาเหล่านั้นเติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน